พี่ผมก่อนแล้วพี่พี่
ผมใช้กำลังเดี๋ยวนะ
ผมไม่ใช่ใช่
นั่งก่อน
ผมไม่หนีว่าคุณไหนไปพี่แจ๊คก่อนทำไมพี่แจ๊คทำไมพี่แจ๊คก่อนผมไม่พี่แจ๊คเออเดี๋ยวพี่แจ๊คไม่ก่อนผมนะผมไม่แค่สามร้อยพี่แจ๊คเออเดี๋ยวพี่ผมผมไม่หนีแล้วพี่
นิ่ง
หยุดก่อน
จับคุณเร็ว
นี่ พี่ผมไม่หนีแล้วผมไม่หนีแล้ว
จับก่อนจับก่อน
ผมไม่คุยผมไม่คุย
เดี๋ยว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 ผมจะไปเดี๋ยวก่อนพี่พี่พี่เดี๋ยวก่อน
จับก่อน จับก่อนจับก่อนจับนั่งก่อนนั่งก่อนนั่งก่อน
เดี๋ยวผมพี่พี่ก่อนผมยับจับผมก่อนไม่ได้ไม่ได้เหรอพี่
จับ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 ก่อน
เดี๋ยวเดี๋ยวก่อนพี่พี่เดี๋ยวก่อนเลย
เฮ้ย
มีกัดคืนนะ
เดี๋ยวเดี๋ยว
จับได้กัดขืนนะจับได้
เดี๋ยวเดี๋ยวพี่พี่เดี๋ยวเดี๋ยวก่อนเลยพี่
เฮ้ย
นี่พี่พี่ก่อนเดี๋ยวก่อนผมไม่หนีไปไหนพี่ผมอยากได้ประกันพี่แจ๊คกูได้แค่สามร้อยแต่ไม่ได้กูแต่ไม่
อย่ากัดคืนนะ
ไปเลย
ไม่สามร้อยกว่ากินทุกวันทุกวันนี้ ไม่ตอนนี้ไหนไม่ไม่กูไม่ตอนที่ไหน
ชี้ก่อนชี้กองกลางก่อนเร็ว
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวก่อนนะพี่เดี๋ยวก่อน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 
เงียบเงียบเงียบ
ไม่อยากให้แกพี่อ่ะผมอายุป่านนี้แล้วผมก็แค่สามร้อยเอ้ยกินแค่สามร้อยว่าผมก็สามร้อยบนก่อนน้ำมันรถเนี่ย ได้กูไม่ ได้กูสาม ผมก็ได้สามร้อย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ผมจับคุณก่อนนะผมให้ยาบ้า
ไม่ต้องจับก่อนพี่พี่พี่เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
จับก่อน
นี่พี่ไม่ต้องจับก่อนไม่ต้องจับก่อนผมอะไรกับพี่แต้มก่อนพี่แต้ม ผมไม่หนีแล้วผมไม่หนีแล้วพี่
นั่ง
ผมไม่หนี
นั่งก่อนนั่งก่อนนั่งก่อน
ก่อนนั่ง
พี่แต้ม
นั่งนั่งคุยนั่งคุยพี่พี่พี่
เดี๋ยว เออ
นั่งเรียน กลับแล้วแม่มันโทรมาให้เขากลับนะ
เออ กันสามร้อยไม่คุ้มเลย กูปลุกกล้วยสุดง่ายๆนะพี่แต้มเอ้ยกูแค่สามร้อยกูไปขอกับผู้กับเขานั่นแหละผมก็พูดกับพี่ผมเอาใครตังกันได้ได้ป่ะพี่แต้ม
นั่งนั่งนั่ง
นั่งก่อน
ผมผมไม่หนี
นั่งนั่ง
ผมจับคุณแล้วผมจับคุณแล้วนะนั่งนั่งไอเรียน
แล้วพี่ ผม เออรู้แล้วผมเลย รู้แล้วว่าพี่รู้
นั่งไอเรียนนั่งไอเรียนผมไม่เกี่ยวผมจับแล้ว
ผมผมจะ
คุยคุยได้ผมไม่คุย
แดม มานี่ก่อนดิ แต่ผมบอกแล้วผมได้แค่สามร้อยก็น้ำมันรถผมผมไม่เอาให้พี่แต้ม
รถเมื่อกี้ที่ขี่มา
ผมขอได้ไหมผมให้ตังค์ ผมบอกตรงๆผมผมขอได้ไหมผมให้ตังค์ ผมขอได้ไหม
เอาที่ตรงกลางก่อน
พี่แต้ม
อะไรนี่ยก
อะไรพี่เดี๋ยวพี่แต้มไปขอผมเลยพี่แต้มเดี๋ยวก่อนเลยพี่พี่เดี๋ยวมาพี่พี่เดี๋ยวก่อนพี่อะไร
จับก่อน
อะไร
เอา
พี่ อะไร
อยู่นิ่ง
ผมอยู่ในนี้เอาเอาเอา
เออ
เบพูดรู้เรื่องหน่อยเบ
นิ่งนิ่ง
เดี๋ยว เดี๋ยวคุยกันพูดง่าย
นี่
เดี๋ยวรู้เรื่องเดี๋ยวคุยกัน
เราโดนจับแล้วต้องเข้าใจอ่า
พี่แต้ม โอเคพี่ไม่ต้องตายเดี๋ยวเอาคนมาแล้วแล้ว
เออ
ผมตายมา พี่แต้ม ทำไมพี่แต้มไม่บอกผมอ่ะ ผมได้แค่สามร้อยพี่แต้มผมยกมือไหว้เลยพี่ผมยกการที่ป้อยผมเดิน
ไม่เอาไหน
เอาเอาที่ไหน
เจอที่ไหนเอา
ผมเข้ามาตรงให้ผมที่ปากทางนู่นเออผมติดต่อให้เขาตลอด เออ
ชื่ออะไรชื่ออะไรคนที่มาส่งชื่ออะไรเอา ชื่ออะไรแบ
เออ
คนที่มาส่งชื่ออะไรเอา
เดี๋ยวผมเหนื่อยพี่ไม่มีแล้วพี่ทางนู้น
ปากทางด้านนอกนู้นเหรอ
ครับ ผมไม่วิ่งหรอกไปผมเดี๋ยวผมสาบานได้นะผมเอาให้อีกก็ได้ผมไปขอกับมัน ให้ปล่อยผม
เออเดี๋ยวคุยกันได้เดี๋ยวใจเย็น ถ้าเป็นค่อยไปที่ขั้นตอน
เออเดี๋ยวปล่อยเดี๋ยวปล่อยคุยถ้าคุยง่ายคุยกันรู้เรื่องเดี๋ยวปล่อยแน่
ให้ใครหรอกก็จับต่อกันน้องเล็ก ถ้าคุณบอก ว่าที่ไปเอาของสั่งของได้เยอะก็เอา
มาโทรศัพท์ผมเมื่อไหร่ผมจะโทรบอกเมียผมบอกว่าผมไอ้ทำธุระไม่ได้
เออใจเย็นแต่ไปที่ขั้นตอนไม่มีอะไรหรอก
อ่า
ผมเป็นเจ้าหน้าที่นะถ้าไม่ตบตีไม่
โซบ้าโซบ้า
อ่า
ได้เลยอย่าอย่าดื้อ
นี่พี่เอาอะไรเนี่ย
ไม่ผมจะเก็บให้จะดูบัตรประชาชน
อ่าอ่าเก็บเก็บเก็บ
เดี๋ยวดูไปดูดูดูเฉยๆ
ดูเลย ดูเลยผมไม่ได้เอาอะไรที่นี่ดูนี่ของกลางใช่ไหม
อืม
ของกลางคุณก็ต้องชี้ก่อนเบื้องต้น นะผมจะกล่าวหา
มันต้องชี้ไม่ได้มันต้องชี้ไม่ได้อะ แบบไม่ต้องชี้
พูดง่ายๆแบบแบบรู้เรื่องหน่อย
ไม่มีอะไรหรอกใจเย็น
เนี่ยเอาตังค์ผมไหมฮะ เอาตังค์นะ เนี่ยครับตังค์ผม
เพราะอย่ากัดขืนแล้วมันเจ็บตัว
เออผมไม่ผมไม่กล้าขึ้นแต่ผม
เออพูดง่ายๆหน่อยเบ้
ถ้าถ้าพูดดีๆนี่ผมก็บอกนี่
ง่าย
เออพูดดีๆเอาเอา
แต่ ผมจะวิ่งไปเอาแค่ได้สามร้อย
เออไปเอาที่ไหนล่ะ
เฮ้ยเอา
ไปเอาที่ไหน
เขาเรียกว่านนท์นนท์
ชื่อนนท์
เออ มันอยู่ที่ลำลองนู่นแต่ผมไม่รู้จักบ้าน
มันอยู่ลำลอง ชื่อนนท์
เออผมไม่รู้จักบ้านผมรู้จักที่ทำงานแบบนี้มาก่อนนั่นแหละผมซื้อลูกยางเขา ลูกยางที่เขาขายเขาขายน้ำยาไอ้ขายลูกยางนั่น
อืมขายอยู่ที่ลำลองใช่ไหม
วัดคนนั้น
ไม่บอกก่อนเลยชื่ออะไรไปเอาของที่ใครบอกยังไงล่ะ
ปล่อยผม อ่าเดี๋ยวผมไปเอาเอง
ฮะ
เดี๋ยวผมไปเอาเอามาให้เอง
ไปเอาที่บ้านไหม
ที่ที่เขา
ที่บ้านเลยไหม
ลุกขึ้น
ไม่มี
ลุกขึ้น
ผมไปเอาที่นู่นเดี๋ยวผมตัวหนักเอามันมาได้
ลุกขึ้น
เดี๋ยวพี่
มานี่มา
เออเบคุยรู้เรื่องหน่อยเบพูดง่ายๆเบ
เออ โทรศัพท์ผมดิ